พุทธานุสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สิบ ธัมมานุสติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สิบเอ็ด สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญักเขตังโลกัสสาติ สิบสอง สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นาสันตุปัฏฐวาสาเพทุกขาวูปัสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นาสันตุปัฏฐวาสัพเพพยาวูปัสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นาสันตุปัฏฐวาสัพเพโรคาวูปัสเมนตุเต สิบสาม พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวีสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโร หัตเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทาขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามะเกทาขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโวกุมารกัสสโปเทโลมเหสีจิตวาตโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตา นลาเตติลกามมาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตา สิรเตเชนะอังขมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทาขิเนเมตสุตตะกังทชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง คันธโมละปริตัญจาอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากาลสันติตา ทินานา นาวรสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพหิราชันตุปัตถวาอเสสาวินายังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินปัญชรามัชฌัมหิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขุตโตสุราโคชินานุภาเวนะจิตุปัฏฐโว ธัมมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจารามิชินะปัญชเลติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหสมาภินินมิตสาวุทันตังคีเมขรังอุทิตโคราชเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมภิยุติตสัพพรติงโคลัมปนาลวกมะขมทัตยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานินาลาขิลิงคชวรังอติมัตตภูตังทาวกิจกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตขัตกามติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตัง อิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุตลังอิวคาพินิยาจินจายตุตวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโลปิตมนังอติอันทภูตังบัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทบุชกังวิวัตังมเหติงปุตเตนะเทระบุชเกนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติพุชเกนะสุทัตถหาทังพมังวิสุทธิจุติมิติปกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะตันทีอิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิคเมยยะโล สัพปัญโยมหากรุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจัสสุยิทังพัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานรพันตเทปทาขีเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต สิบห้า ปันธิปันติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีภูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกรนเตถาวิหารมันทะเลเทราจะมัจจานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชราบุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตถราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหหะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุติภาวายะสัตตานังสมิสมิทธังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คันชันตุเทวตาคตา สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวด มนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน สาธุ